ป๊าดพากันเฮ็ดอิหยังล่ะ <laughs>
แต่ล่ะ
ป๊าด
ยาเป็นผู้หา
มีแต่พี่แต่น้องกันมาคั่วปลา คั่วปลาใส่งานบุญ โอ้จ๊ะเอ๋
นี่ไปเฮ็ดเรื่องงานเป็นผู้เลี้ยงส่ง
สาวสวย
เพิ่นไปย่างหมูพุ่นน่ะ เฮ็ดหมูย่างเฮ็ดหยังบัดนี้ ส่งนำภัตตาคาร ส่งนำภัตตาคาร
เด็ดพริก เด็ดขวนพริกซอยกันบัดนี้
เอาน้ำ เดี๋ยวสั้นหรือยาว
เอาก็คลิปละสิบกว่าวิแหม โอ้ย่างปลาแหมงามคักแท้โอ้โห ใส่เบิ่งดูยาย ป๊าดปลาตัวใหญ่ๆแหม ปลาย่างว่าถ้าใส่ แกงข้าวปุ้นพอดีเลย
น้อยนะกูบอกมึงเขานี่มึงเขาไปก่อน
ฮะ
มึงเขาไป ขายยังเนี่ยก่อนแม่ค่ะ เว้ย
โอ้ย่างปลาพี่น้องปลาคือแหมงามเป็นตาแซ่บแท้ โอ้ ผู้ย่างไก่โอ้ย <laughs> ยาย เบิ่งเบิ่งถ่ายคลิปย่างดีเว้าเรื่องกันปาดผู้ย่างปลาคือแหมผู้ย่างไก่
ไก่
<laughs> ผู้ย่างไก่คือแหมงามแท้
อันนั้นเขาจะมาจากกิโลยาย หลายอยู่ หลายอยู่ไปทางน้ำแข็งโอ้ยน้ำแข็งมาบ่ทัน มันย่างบ่แล้วก็อัดน้ำแข็งไว้
ไปเรื่อยๆยังค่อยตักตักขึ้นมา
เห็นบ่เออ เด็กคำใดคำนั้นเห็นเนาะ เสียเลยสิ เอาแม่เราก็ได้ตัว โทรศัพท์ห้างแข้งนึงให้แป้งสามก้อนวางเสีย ว่าอยู่ว่ามันงามอยู่คนก็ว่าก็ต้องเขา งามเป็นเอาไว้นั่นย้ายไปปลูกกับของเรา ก็เลยไปบูชาเอา ไปไปกันนะแบบไป เต้าดับ เขามา ไปล้วนก็เลยไป มันสิย่างบ่
ไปเลย เลยเห็นแล้ว <laughs>
ได้เย็นก็กันละนะ ผัดกะเพรากะเพรามีเหมิดแม่นบ่ หมูกรอบหมูแกบบ่มี เออ